เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกลเร่งไกลเร่งอ๋อได้อยู่ได้อยู่
แรงดอก
โอเคค่ะหนึ่ง หนึ่งสอง
ไอ้เกลือใต้นี่กัน
โอเค
คนคนกันแต่บน
นวดก็มาเที่ยวลาวเนาะเพื่อนว่าไม่ลงไป
มาบนที่ไอ้
โอ้ถ้วยนี่เหมือนถ้วย
เอ้าจะได้หมูกันนะ
ถ้วยเจ้าหวานมาแล้ว
ไม่ใช่ใต้
ไอ้มานี่ปีบอกเหล็กลงนี่จะปะทางไหนเลย
ที่เล็ก เล็กกองตัวเล็กตัวเล็กนี่ ยิ้มเลยยิ้ม ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว ก่อนแรก
ตายเลย
เจ๊
ครับ
บ้านเต็มที่เราโดกเติมเหมือนกันนะครับ
ช่วยมากเลยตาจากเหมือนเอา ลงลงมา
ได้ส่งพระมาจำพรรษาที่นี่ครบสิบปีแล้ว
ขอเชิญพระอาจารย์นิดนึงค่ะ
พระอธิการ
พระอธิการ อ่า ฉายา
ที่ตะโม
ทุกอะคะ ที่เป็นเจ้าอาวาสที่ได้ทำเรียกแต่งตั้งแต่งตั้งเลยวันที่หนึ่งตุลา
รักษาการมารักษาการมาตรงนั้นพระอาจารย์
บอกก็ไม่ตรงก็ได้เหรอ
อืม
แกวคิวก็มาเร็ว
ไปเพลงเราเรื่องนั้นเดี๋ยวจะไป หมายคน
หมดเลยช่องเจ็ดอะไรใช้จานส้มดับ
อ๋อก็ก็จะเปลี่ยนลำดับเลขช่องใหม่รู้สึกว่า
ถูกต้องแต่พระอาจารย์ดูหายไปไม่ไม่ติดกับช่องเลยช่องเก้าช่องอะไรแต่แล้วพออยู่สามวันติดขึ้นมาอีก
ขอโชคเตียน
อันเดียวกันหรือเปล่าคะ
เนี่ยได้ปี
ปันเดียวอยู่เพิ่งเกิด
ได้นานเท่าไหร่
ประมาณเดือนกว่าๆเหมือน เนี่ยปีหน้าโยมว่า จะถมที่ตรงนี้ดูว่าเต็ม
ค่ะ
รูเปื้อ นี่ก็เหมือนกัน เออเดี๋ยวไปเวตามเจ้าอาวาสอยู่ในหนึ่งเดียว
ซึ่งเข้าเข้ามาอีกนิดนึงจะเจอทางแยกทางซ้ำแยกนะคะพี่แอดซึ่งจะเหลียวสายซึ่งจะยินกับแม่
ไม่เกินสิบห้าวันลาไป เมื่อก่อนพระอาจารย์ภาษาเลขเลขนโยมอยู่วัดโกนาแกรู้จักวัดกบมะม่วงเพราะวัดกบมะม่วง ไม่อยู่ไกลกับ ในตัวเมืองอยู่ห่างห่างประมาณสาม
พื้นเพแล้วพระอาจารย์เป็นคนพื้นที่ไหนอะคะ
อยู่ตำบลนามิลาโยม
อ๋อ
อยู่ไม่ไกลกับเนี่ยตำบลบ้านควนตำบลนามิลาอยู่ใกล้กันนิดเดียว